ต้องใช้เวลาเกือบ 3 ปีกว่าที่วงร็อก 3 สาว Jelly Rocket จึงสามารถเก็บเงินจากการตระเวนเล่นคอนเสิร์ตและขายเสื้อผ้า จนได้ทุนบันทึกอัลบั้มของตัวเอง แม้ในฐานะศิลปินอินดี้ที่สร้างงานและสามารถจัดจำหน่ายด้วยตัวเอง จะนับเป็นก้าวแรกที่ประสบความสำเร็จ หากก็ตามมาด้วยปัญหามากมาย ทั้งเรื่องการวางจำหน่ายเพลงในแบบดิจิทัล การขายโชว์คอนเสิร์ต และโปรโมทผลงานที่พวกเธอไม่มีความถนัด เป็นเหตุผลสำคัญทำให้ตัดสินใจเข้าร่วมกับมัลมาคอลเลกทีฟกลุ่มคนดนตรีที่รวบรวมศิลปินอินดี้ในรูปแบบสหกรณ์ที่นอกจากจะสนับสนุนเงินทุนในการทำงานเพลงแล้ว ยังทำหน้าที่เพื่อเป็นคนกลางดูแลผลประโยชน์ในเชิงธุรกิจ และผลักดันให้บทเพลงไปสู่ผู้ฟังมากที่สุด
ปั้นรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นตรงที่ว่าเหมือนเราจะมีโอกาสในการโฟกัสแค่ในเรื่องการทำเพลงของเรามากขึ้น แล้วก็เรื่องโชว์มากขึ้น แทนที่เราจะไปนั่งโฟกัสเรื่องว่าจะโปรโมทยังไงหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ในส่วนนั้นเราก็ยังมีส่วนร่วมในการออกความคิดเห็นอยู่อะค่ะ แต่ว่ายังไงก็คือจะมี แรงจากพี่ๆมาช่วยเราตลอดในทุกขั้นตอน
แต่ว่าถ้าหากว่าเลือกที่จะทำอิสระ มันก็คือเรื่องเงินทุนเนี่ยก็จะต้องใช้เงินทุนของตัวเอง ก็ซึ่งอาจจะมีจำกัด สื่อที่ตัวเองมี แม้ว่าตอนนี้ก็โซเชียลมีเดียก็จะเข้าถึงคนได้มากมายใช่ไหมครับ ก็มีประสิทธิภาพพอสมควร แต่ว่าบางครั้งมันก็อาจจะยังไม่ถึงจุดที่ศักยภาพของวงควรจะไปถึงได้ แต่คราวนี้ผมก็เลยลองนึกถึงว่ามันจะมีแนวทางที่ 3 ไหม ก็เลยย้อนกลับไปถึงไอเดียที่ว่าเมืองไทยน่าจะมีสหกรณ์หรือสหภาพขึ้นมา ก็เลยมองว่าแนวทางสหกรณ์หรือแนวทางการทำกองทุนเนี่ยก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ 3 ก็ได้
ศิลปินคนหนึ่งทำเพลงออกมาเนี่ยก็ปกติมักจะมีทางเลือกอยู่ประมาณ 2 ทางหลักๆนะฮะ
ประสบการณ์ฝึกงานกับบริษัทอินดี้ Ambassador เจ้าของแอปพลิเคชัน
ก็ถ้าดูในภาพนะครับ
presskit.to ที่ช่วยจัดการข่าวและสร้างเว็บสำหรับติดต่องานให้ศิลปินอิสระในสหรัฐอเมริกา คือส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้พาย ปิยพงษ์หมื่นประเสริฐดี ผู้ร่วมก่อตั้งสตาร์ทอัพเพลงอินดี้อย่างฟังใจ .com รวบรวมคนวงการเพลงอิสระตั้งมะละมาคอลเลกทีฟขึ้น เพราะพบว่าต่อให้เป็นศิลปินมากความสามารถ และมีสื่อสังคมออนไลน์เป็นเครื่องมือโปรโมท แต่ก็ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จ ซึ่งนี่เป็นอีกเหตุผลสำคัญที่ทำให้กลุ่มแรปเปอร์ดังจากนครสวรรค์ River Rhyme เซ็นสัญญาเป็นสมาชิก เพราะแม้จะโด่งดังในเวที Rap Battle ในโลกออนไลน์ จนตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาทำเพลงเต็มเวลา แต่ก็ยังไปไม่ถึงฝัน เพราะขาดความรู้เรื่องธุรกิจเพลง อีกประเด็นสำคัญคือการได้ใช้ความถนัดของสมาชิกศิลปิน ตั้งแต่การเป็น sound engineer นักดนตรี backup ไปจนถึงนักการตลาดและประชาสัมพันธ์ช่วยให้ผลงานมีคุณภาพมากขึ้น
ชี้วัด ความสำเร็จของเราครับ เพราะว่า ในกลุ่มมะละมาเนี่ยเร เราต้องการที่
จะช่วยนะครับผมเรียกได้ว่าอาจจะเป็นโมเดลชิ้นแรก ๆ ในไทยเลยนะครับที่ศิลปินอิสระสามารถมีคนเข้ามา support ได้ มีทีมงานเข้ามาช่วยในเรื่องของการ PR ทุนทรัพย์ในการเอาไปทำผลงานนู่นนี่นี่นั่นนะครับ ถ้า มองที่ว่าทุกวันนี้ศิลปินต่างประเทศหลาย ๆ กลุ่มหลาย ๆ คนเขาสามารถที่จะยืนด้วยตัวเองได้ เพราะว่าเขาก็จะมีองค์กรลักษณะประมาณนี้ครับคอยหนุนคอยค้ำคอยช่วยเหลืออยู่
ผมอยากยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องค่ายเบเกอรี่ครับ ว่าในยุคนั้นเนี่ยมันยังไม่มีค่ายอิสระออกมาให้เห็นชัดเจนนักมีแต่ค่ายใหญ่ใช่ไหมครับแต่พอเบเกอรี่เกิดขึ้นมาแล้วมีชื่อเสียงทำให้คนรู้ว่ามันมีแนวทางการทำค่ายเพลงอิสระอยู่ด้วย สิ่งที่พวกผมอยากจะให้เกิดขึ้นก็คืออยากให้คนเริ่มเข้าใจแนวคิดของการทำชุมชน ของการทำกองทุนของการทำสหกรณ์เนี่ยนำไปปรับใช้กับของตัวเองตามที่ตัวเองคิดว่าดีได้แล้วก็จะซึ่งก็จะช่วยสนับสนุนให้ วงเล็กๆ ศิลปินเล็กๆ ค่ายเล็กๆเนี่ย มีผลงานออกมาได้ง่ายยิ่งขึ้น
วันและเวลาอาจจะหมุนและเวียนไป แต่ใจความในเพลงนั้นของเรา ก็ยังคงเฝ้า
ก่อนหน้านี้ไทยเคยมีกลุ่มดนตรีที่ประกาศตัวว่าใช้รูปแบบสหกรณ์มาก่อน อย่าง Love Is ของบอยโกสิยพงษ์ที่ถือว่าศิลปินเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจมากกว่าเป็นลูกจ้างในสังกัด โดยรับหน้าที่โปรโมทผลงานและขายโชว์คอนเสิร์ตแบ่งรายได้กันตามจริง และยังสามารถเป็นคนกลางเจรจากับค่ายเพลง รวมถึงสปอนเซอร์เพื่อหารายได้ให้ศิลปิน โดยลิขสิทธิ์เพลงก็ยังตกอยู่กับผู้สร้างสรรค์ ไม่ใช่ค่ายเพลงเหมือนที่เคยเป็นมาในอดีต
ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้น ต่อให้ต้องลงนรกหรือขึ้นสวงสวรรค์